สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับ Red Dead Redemption 2 นะครับผม วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องม้านั่นเองครับผม ไม่ใช่ม้าอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะครับ ม้าคือยานพาหนะครับใน Red Dead Redemption ครับ ที่จะพาเราไปสู่จุดหมายได้อย่างปลอดภัยและรวดเร็วนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องไปที่คอกม้าก่อนนะครับ กดแผนที่ขึ้นมาครับผม นี่ตรงนี้ใกล้ๆเลยนี่ สัญลักษณ์รูปเกือกม้านะครับ จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องไปซื้อม้าแล้วก็อัปเกรดม้าอะไรอย่างนี้ครับผม สำหรับม้าที่ตัวเกมนั้นแจกเรามาตอนเริ่มเกมนั้นจะเป็นอะไรที่แบบ วิ่งช้ามาก ไม่เหมาะอย่างยิ่งนะครับ ในการทำภารกิจทำอะไรต่างๆ ให้เรามาที่คอกม้าครับ หลังจากที่เรามีเงินสัก100-200นี่แหละจำไม่ได้เดี๋ยวไปดูราคาม้าอีกทีนึงนะครับ นี่ ก็จะมีเมนูขึ้นมาอย่างนี้ครับผม เลือกไปที่ม้านะครับผม ก็ ซื้อม้านั่นเอง ผมจำได้ว่ามันจะได้รู้สึกว่ามันจะได้ฟรีนะตอนต้นเกมอะ เนี่ยแล้วเราก็กด ทางขวามือมันจะมีเมนูที่ว่า ให้เอาอะไรมาแลกนะ มันจะมีม้าฟรีอะจำได้ นั่นแหละครับ เพื่อนๆก็มาเลือกม้าแล้วก็เลือกม้าฟรีไปหนึ่งตัวครับ เราสามารถที่จะดูพลังตรงนี้ครับ เห็นไหม ช่องแรกคือ speed ครับ ดูฝั่งซ้ายมือนะครับ ช่องแรกคือความเร็วของม้า อันนี้9ขีดใช่ไหม อันล่างน่าจะเป็น stamina นะครับผม นี่ ความเร็วแล้วก็พลังชีวิต อะไรประมาณนั้น นี่ฮะ เราสามารถเลือกม้าที่เราต้องการได้ครับ ซึ่งจะมีหลายเผ่าพันธุ์มากครับ นี่ม้าแคะม้า นี่เพื่อนๆชอบสีไหนก็นี่ครับ ถ้าไม่มีตังก็มาซื้ออันนี้ก่อนก็ได้ครับ50เหรียญครับ เอาไปใช้ก่อน Silver Bay นะครับผม เพื่อนๆซื้อม้ามาแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะ นี่ฝั่งซ้ายมือ อันนี้ผมมี3ตัว เสร็จแล้วเรายังขี่มันไม่ได้จนกว่าเราจะติดอานม้าให้มันก่อนนะครับผม ก็เข้าไปที่ม้าของเราครับ ที่เราจะ ทำการขี่นะครับผม อย่างเช่นผมจะเลือกตัวนี้นะครับผม แล้วก็เราก็ทำการใส่อานม้าให้มันไปก่อนนะครับ นี่ กดสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อใส่ อันนี้คือมีอานเก่าของเราสามารถย้ายมาใส่ม้าตัวไหนก็ได้นะครับผม หรือมีตังค์เยอะก็สามารถซื้ออานม้าใหม่ได้เรื่อยๆครับผม แล้วแต่กำลังเงินของเรา อันนี้ผมก็มาติดอันนี้ก่อน กดสามเหลี่ยมนะครับ ติดเรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราก็สามารถเลือกม้าที่เราติดอานได้แล้วไอ้ตัวนี้ เราก็กด mark อันนี้ครับกดสามเหลี่ยมค้างปุ๊บ กดสามเหลี่ยมทีเดียวครับผมมันก็จะมาเลือกตัวนี้แล้วเราก็ออกไปจากลงมาได้เลยครับผม มาแล้วม้าใหม่ไฉไลกว่าเดิมครับ อย่าลืมที่จะป้อนอาหารม้าด้วยนะครับผม สำคัญมากนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ของจำเป็นสำหรับม้าเรากันนะครับผม เลือกไปที่ม้านะครับผม แล้วก็ไปที่ service นะครับผม ตรงนี้ก็จะขายพวกผลไม้นะครับ เนี่ยพวกแครอทแอปเปิลเนี่ยฮะเราซื้อไปให้ม้ากินได้เวลาม้าหิว เราซื้อได้ทีละอันนะครับกด X ทีละอันหรือเรากดสี่เหลี่ยม กดค้างครับเพื่อซื้อแบบ มันเต็มแค่20อันแล้วก็ซื้อให้หมดเลยครับ เพราะว่าสำคัญครับสำหรับม้าเรา ซื้อทุกอย่างครับฟางเฟิงเอาซื้อมาให้มันกินให้หมดมา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกิน ประทังชีวิตมาครับผม และนี่ก็คือสิ่งที่เราก็ควรจะซื้ออย่างยิ่งนะครับสำหรับเราทำภารกิจ อันนี้เหมือนว่า เป็นยาของม้าครับ เมื่อฉีดยาให้ม้าม้ามันจะดีดอันนี้มันจะวิ่งเร็วค้างไว้นี่จะมีเลเวล1เลเวล2ครับ นี่ แล้วก็ Horse Revive นี่สำคัญครับหมายถึงว่าเวลาม้าเราตาย เราสามารถไปชุบชีวิตม้าเราได้ ซึ่งผมลองหลายทีแล้วในโหมดออนไลน์เนี่ยเวลาม้าตายมันก็ไม่ได้หายนะครับ มันแค่ว่า มันจะกองอยู่ตรงพื้นนะครับแล้วมันก็ พอเราเกิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยฮะเราเรียกมาใหม่มันก็จะยังกลับมาใหม่ครับ แต่ ในหลายๆคลิปผมไปดูมาเขาก็แนะนำให้ซื้อไว้นะครับแต่ผมก็ซื้อไว้อยู่ดีแหละเนี่ยอันนี้คือ ยาชุบม้านะครับผมอย่างน้อยติดตัวสักอันสองอันก็ได้ครับเวลาม้าเราตาย โอเค แล้วก็พวกพลังนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นนะครับผมว่าสิ่งจำเป็นน่าจะเป็นไอ้นี่มากกว่าเนี่ยทำให้ม้าแบบ speed ครับ speed up ไอ้พวก พลังมันจะไม่ลดเวลาเราวิ่งอ่ะปกติมันจะเหนื่อยอันนี้มันจะทำให้ม้าเราไม่เหนื่อย แล้วก็อย่าลืมซื้อแปรงม้าครับอันนี้ผมซื้อไปละแปรงม้าไว้ขัดม้านั่นเอง โอเคตรงนี้น่าจะครบถ้วนแล้วครับผม ตรงนี้เราสามารถมาปรับแต่งอานม้าของเราได้ครับเพื่อเพิ่มความแรง นี่อย่างนี้เพิ่มความเร็วของม้านั่นเอง ปรับหางปรับอะไรก็ได้นะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้การ อัปเกรดให้ดูครับผมอันนี้มันจะเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีกระเป๋า อันนี้ก็แฟชั่นล้วนๆ นี่อยู่ตรงนี้ครับผม มันจะทำให้ นี่ครับ เพิ่ม speed ด้วยครับผมมาขีดหนึ่งนี่แต่ก็ต้องเสียเงินนะครับเป็นที่เหยียบ เราสามารถติดได้หลายๆอันครับผมเพื่อเพิ่มนี่เพิ่มเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะพอใจ ตังถ้าเรา เริ่มต้นเราอย่าไปลงกับม้าเยอะก็ได้ เพราะว่ามันมีอานม้าหลายชนิดครับ เล่นไปเราค่อยมาปรับแต่งทีหลังก็ได้สำหรับอานม้าอันนี้ แล้วก็จะมี service ให้เราครับผมนี่ ทำความสะอาดม้านะผม นี่ เรียบร้อยครับเปลี่ยนชื่อม้าก็ได้ตรงนี้ เรียบร้อยมาเราพร้อมที่จะลุยกับ ศัตรูแล้วครับผม นี่ โอ้ได้ความดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับมันจะมีรูปสี เหลืองๆ2อันนะครับผม เหมือนว่าอัพยามาครับนี่ วิ่งเร็วกว่าเดิมเยอะ บอกเลยว่าเพลิดเพลินครับ เมื่อเรานะครับอยู่ใกล้ๆม้าเราสามารถกด L2 ค้างไว้ครับแล้วกดปุ่มซ้ายค้าง ปุ่มซ้ายที่นึงนะครับผมเพื่อแปรงขนม้าครับนี่ ดูแลรักษาเป็นอย่างดีครับ ม้าก็มีหัวใจเหมือนกันนะครับนี่ อ้าวใครมาวุ่นวายกูเฮ้ยเขี้ยตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยว เสือคูก้าเหรอ เดี๋ยว เชี่ยเกือบตาย ทะลึ่งแล้วมึงอะมานี่ซะดีๆครับผม <laughs> มาน้องม้า นี่ฮะประโยชน์ของม้าครับสามารถขนสัมภาระได้นี่ มาซะดีๆ นี่แถม นี่ครับสามารถเอาไปขายกับ butcher ได้เป็นการหาเงิน ให้เราอีกทางหนึ่งครับผม สำหรับวิธีป้อนอาหารม้านะผม เมื่อเพื่อนๆขี่ม้าอยู่นะครับผมให้กด L1 ทีหนึ่งครับผมแล้วก็กด R1 ครับไปที่ Horse นะครับผม เลื่อนอล็อกทางขวาครับไปทางซ้ายมือตรงนี้จะเป็นอาหารของมันนะครับ เราสามารถกด L2 หรือ R2 เพื่อสลับไปดูว่าเรามีอะไรอยู่ในตัวบ้างครับนี่ เราอยากจะป้อนอะไรเราก็แค่ปล่อย สมมติอยากจะกินนี้เราก็ปล่อยปุ่มครับปุ๊บมันก็จะ ตัวละครก็ทำการป้อนอาหารให้มาครับพลังมันก็จะเพิ่มขึ้นทางขวามือ และยาม้าจะอยู่ทางช่องทางขวามือนี้ครับมันจะแยกส่วนครับอันนี้คือ ชุบชีวิตนะครับผมฝั่งข้างบนก็คือ เพิ่ม speed นั่นเองครับผม คือ stamina มันจะไม่ลดนั่นแหละ ทางขวามือก็เหมือนเกาะครับผมทำให้เลือดแบบว่า ไม่ลดอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งครับ ก็จะแยกกันนะครับผมหรือเราจะแปลงม้าทางฝั่งนี้ก็ได้นะเราแปลงทางนี้ก็ได้ นี่ และยิ่งเราดูแลม้าของเราดีเท่าไหร่ครับผม มันจะมีค่าความสัมพันธ์ของม้านะ ตั้งแต่เลเวล1ถึง4ยิ่งมันความสัมพันธ์ดีเท่าไหร่ครับผมม้ามันก็จะ คือว่าไม่ค่อยกลัวเสียงปืนครับผมแล้วเวลาเรียกมันก็จะมาแบบเร็วขึ้นกดขึ้นอย่างเงี้ยฮะ ตามนั้นนะครับผม ถ้าเรามีเงินมากพอนะครับเราก็สามารถมาซื้อรถตรงนี้ได้ครับผม โอ้ อันนี้เขาจะบังคับนะครับนี่เป็น trader นี่ อันนี้ผมซื้อได้อันนี้น่าจะ ของ bounty ครับผมอันนี้รถขนนักโทษ อันนี้รถขนสัตว์ครับของ trader ต้องเป็นอาชีพ trader ถึงจะซื้อได้ครับ แต่ผมว่ามันต้องมีนี้ก่อนป่ะเนี่ยลง เอาสักหน่อยครับ ตังก็เยอะอยู่นะมันก็ไม่เยอะฮะ ซื้อครับรถขนนักโทษ เรียบร้อยครับผมมันก็มาอยู่กับ เราแล้วนะครับผมกดสามเหลี่ยมเพื่อ เหมือนเดิมครับผม มีอัปเกรดด้วยนะครับ ครับอะไรได้บ้างเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนสีครับ แต่เงินไม่พอเดี๋ยวก่อน โอ้ยอย่างเท่ มี service ด้วย อะไรเนี่ย ประกันเหรอ อ๋อ นี่ซื้อประกันนะครับผม 125 บาท อย่าเลย เปลืองเงินครับ เดี๋ยวผมไปหาเงินก่อน แหมซื้อทีเดียวจนเลยครับผม <laughs> เท่เปล่า เฮ้ย รถขนรถโคตร ไอ้รถอันนี้ครับไว้แบบว่าเอาแบบจับพวก ขโมยขโจรแล้วก็ยัดเข้าไปหลายๆคนได้ครับเนี่ย แหม โอ้ย <laughs> โอ้น่าจะสนุกครับผมสำหรับ เรื่องม้าก็ วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เอาไว้ คราวหน้านะครับผม จะมาคุยเรื่องอย่างอื่นต่อไปนะครับผม ลาไปก่อนกับม้าน้อยตัวนี้นะครับผม สวัสดีครับ